สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาบอกวิธีการพาสัตว์เลี้ยงเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งหลายๆคนถามนิวกันมาเยอะมากว่าแม่ทำยังไงเดินทางยังไง แต่ว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้จะอัดคลิปใหม่ให้ดู ก่อนอื่นเลยการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ จะต้องเตรียมตัวอย่างน้อยประมาณ สาม เดือน อันดับแรกเลยคือต้องพาคุณมณีไปฝังไมโครชิปซะก่อน หรือสัตว์เลี้ยงที่เราจะต้องการพาไปเนี่ยฝังไมโครชิปซะก่อน ไมโครชิปหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ของคุณมณีเต้ หรือว่าบาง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 ที่ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวไมโครชิปเนี่ยเปรียบเสมือนกับบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตนะคะ ซึ่งจะมีเลข number ประจำตัวของคุณมณีไมโครชิปจะโดนฝังไว้ที่คอนะคะ อย่างที่เราจะรู้กันว่าสัตว์เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเขาจะฝังไมโครชิปกัน แล้วก็ในไมโครชิปจะมีข้อมูลทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อคุณมณี ผู้หญิงผู้ชาย สายพันธุ์อะไรวันเกิดสีอะไร แล้วก็จะมีข้อมูลของนิวทั้งหมด ซึ่งชื่อเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากเลย แต่ว่าเราสามารถใส่เจ้าของได้มากกว่าหนึ่งคนนะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่จะเดินทางขึ้นเครื่องบินไมโครชิปจะต้องเป็นชื่อเดียวกับเจ้าของนะคะ นั่นหมายความว่าจะต้องมีชื่อนิวอยู่ในนั้น หรือถ้าเกิดจะมีเจ้าของอีกหนึ่งคน ก็สามารถใส่ชื่อลงไปได้ เราสามารถแจ้งตอนที่เราไปฝังไมโครชิปได้เลย อันนี้คืออันดับแรกนะคะ ต้องฝังไมโครชิป อันดับที่สอง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือวัคซีน วัคซีนที่ขาดไม่ได้คือพิษสุนัขบ้า พิษสุนัขบ้าฉีดหนึ่งเข็ม พร้อมกับวัคซีนรวมก็ได้นะคะหนึ่งเข็ม ถ้าเราจะไปญี่ปุ่นหรือพวกไต้หวันด้วยนะคะควรจะฉีดสองเข็ม หมายความว่าเว้นหนึ่งเดือนแล้วไปฉีดอีกหนึ่งเข็ม แล้วก็หลังจากเข็มที่สองเว้นอีกหนึ่งเดือน แล้วก็ไปเจาะเลือดตรวจเลือดนะคะ ต่อมาเมื่อเราไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากก็คือจะต้องมีสมุดวัคซีน สิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่ที่เราต้องเน้นเลยคือ จะต้องแปะเราเขาจะมีสติกเกอร์ที่ขวดวัคซีนใช่ไหมคะ จะต้องนำสติกเกอร์มาแปะนะคะ ทุกครั้งแล้วก็เขียนวันที่ชัดเจน แล้วจะต้องมีลายเซ็นของคุณหมอที่เราพาน้องไปไปฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างครบถ้วนนะคะ อย่างคุณมณีเนี่ยค่ะฉีดวัคซีนสองเข็มเพราะคุณมณีก็เตรียมพร้อมสำหรับการบินทั่วโลก หลังจากวัคซีนเข็มที่สองเว้นหนึ่งเดือนแล้วใช่ไหมคะไปตรวจเลือดแล้วก็ผลเลือดเนี่ยก็จะใช้อีกหนึ่งเดือน เพราะว่าส่งเลือดไปตรวจที่แลบประเทศอังกฤษนะคะ หรือประเทศที่รับรอง ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเขาก็จะเขียนรายละเอียดทั้งหมดว่าวัคซีนที่เราไปฉีดวันที่เท่าไหร่ ครอบคลุมยังไง แล้วก็น้องตรวจเลือดมาเนี่ยน้องไม่มีโรคที่ต้องห้ามใช่ไหมผ่านเรียบร้อยก็จะออกใบนี้มา ซึ่งใบนี้เปรียบเสมือนวีซ่าสามารถบินทั่วโลกได้เลยสำหรับประเทศที่จะต้องใช้ผลตรวจเลือด แล้วก็การซื้อตั๋วเพื่อจะเดินทางนะคะ เราก็ซื้อตั๋วของเราปกติเลย แล้วก็เช็คว่าสายการบินนั้นๆสัตว์เลี้ยงสามารถเดินทางไปได้ไหม อย่างเช่นถ้านิวบินเกาหลีเนี่ยเขาก็จะถามรายละเอียดของสัตว์เลี้ยงถามใบใบใบไมโครชิปมาค่ะ รายละเอียดที่อยู่ในนี้เราก็แจ้งเขาไปทั้งหมดขนาดกรงเท่าไหร่น้องน้ำหนักเท่าไหร่ แต่ถ้าน้องรวมกระเป๋ารวมที่ใส่แล้วเกินเจ็ดกิโลจะไม่สามารถขึ้นไปนั่งบนเครื่องกับเราได้นะนั่นหมายความว่าน้องต้องโหลดลงไปใต้เครื่องนะคะ หลังจากนั้น เราก็ไปเช็คอิน พอแจ้งเสร็จเรียบร้อยเขาแจ้งเรากลับมาแล้วว่าโอเคแล้วเขาล็อกที่ไว้ให้คุณมณีแล้ว แล้วก็ไปจ่ายเงินค่าตั๋วคุณมณีนะคะ เรียกว่าค่าตั๋วคุณมณีก็ได้ก็จะเป็นเหมือนค่าสัมภาระเกินนะคะ ที่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอินได้เลยเขาก็จะบอกทางเราไปเนอะอ๋อลืมบอกไปว่าก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินนะคะก่อน หนึ่งถึงสาม วันเดินทางจะต้องพาน้องไปตรวจร่างกายตรงด่านกักกันสัตว์ที่สุวรรณภูมิก่อน
แล้วพอไปถึงต่างประเทศนะคะ ขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้ คือเมื่อเราไปรับกระเป๋าที่สายพานเสร็จแล้ว ใกล้ๆตรงที่สายพานจะมีเคาน์เตอร์ quarantine อยู่ก็ให้พาคุณมณีไปที่เคาน์เตอร์นั้น แล้วก็ยื่นเอกสารทั้งหมดของคุณมณีให้กับพนักงาน แล้วพนักงานก็จะตรวจสแกนไมโครชิปนะคะ พร้อมกับตรวจเอกสารทั้งหมดของคุณมณี แล้วเขาก็จะสแตมป์ตาอนุญาตเพื่อให้เข้าประเทศ มันก็เป็นเหมือนการตรวจคนเข้าเมืองของคุณมณีเลยค่ะ
ส่วนขากลับก็จะคล้ายๆกันก่อนเดินทาง หนึ่งถึงสาม วันก็จะต้องพาคุณมณีไปตรวจ อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างของประเทศเกาหลีนะคะ ก็คือต้องพาไปตรวจที่คลินิกก่อน แล้วก็มายื่นเอกสารที่สนามบิน แล้วก็สามารถทำขึ้นเครื่องบินกลับได้เลย ก็อยากให้ไปประเทศไหนก็เช็คข้อมูลประเทศนั้นนิดนึง ทุกอย่างมันมีความคล้ายกัน แต่ก็จะมีความแตกต่างของขั้นตอนบ้างค่ะ
แล้วเดี๋ยวนิวจะมาสรุปราคาค่าใช้จ่ายให้ฟังนะคะ อย่างไมโครชิปจะราคา แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท วัคซีนพิษสุนัขบ้าโดยปกติแล้วก็จะเข็มละประมาณ สามร้อย บาทนะคะ สองเข็มก็ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทเนาะ แล้วแต่คลินิก ค่าตรวจเลือดราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น บาท ใช้ได้ สอง ปี แต่ถ้าเกิดประเทศไหนไม่จำเป็นต้องใช้ผลตรวจเลือดก็ไม่ต้องไปตรวจเลือดก็ได้นะคะ ตรวจร่างกายก่อนขึ้นเครื่องทุกครั้ง สองร้อยสี่สิบ บาทจากประเทศไทย แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ยู เอส ขึ้นอยู่กับเส้นทางการบิน แต่ละประเทศอาจมีค่าธรรมเนียมอื่นๆเพิ่มเติมนิดหน่อยแตกต่างกันไปแล้วแต่ประเทศที่เราจะไปค่ะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนที่ฟังแล้วอาจจะดูยุ่งยากไปสักหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าทำตามขั้นตอนมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย แล้วก็คลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากจะพาน้องสัตว์เลี้ยงไปต่างประเทศด้วยกัน ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ช่อง Buddy Journey คุณมณีนินิวด้วยนะคะ